เทพเลย ครั้งแรกเลยที่กูแพ้แพ้ธานีน้อยศักดิ์นิรันดร์
ไอ้หนุ่มต้องดูไอ้
อืม แล้วก็มาแพ้พระรหัสเล็กแพ้น็อก
เออชาลี
มาแพ้จำปาทอง
ไอ้ยังงทอง
แพ้บางคาน้อย
อืม
แพ้บางคาน้อยแล้วก็ เอาแพ้ไอเชียน
ไอ้เชี่ยมันรถเยอะไอ้เหี้ย
ฉมวกเพชร
เออฉมวกเพชร มาแพ้ ไอ้ต้อย
ดีเซลน้อย
ดีเซลน้อย
พี่กรุณาพูดชื่อจริงของมวยด้วยค่ะ ชื่อเล่นบางคนไม่รู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต่อยเทพพี่แพ้ไม่กี่คนครั้งแรกมาแพ้ธานีน้อย แพ้พระหัตถ์เล็ก แพ้จำปาทอง แพ้ฉมวกเพชร แพ้บางคาน้อย แพ้บางคาน้อย แล้วก็รู้สึกจะมาแพ้ไอ้ต้อยดีเซลน้อย
ดีเซล
แล้วก็จะมาแพ้วังจันทร์น้อย พี่ต่อยในกรุงเทพเนี่ยพี่น่าจะแพ้เจ็ดคนนี่แหละ พี่ต่อยในกรุงเทพแพ้อยู่เจ็ดคน แพ้จำปาทองสองครั้ง นะมีแพ้จำปาทองสองครั้งนอกนั้นแพ้คนละครั้งหมดธานีน้อยครั้งหนึ่ง พระหัตถ์เล็กครั้งหนึ่ง จำปาทองสองครั้ง ฉมวกเพชรครั้งหนึ่งบางคาน้อยครั้งหนึ่งไอ้ต้อยครั้งหนึ่ง แล้วก็วังจันทร์น้อย นั่นแหละพี่แพ้แค่นั้นละเจ็ดคน พี่ต่อยในกรุงเทพแพ้เจ็ดคน